คือมันมีเหตุการณ์ที่อันนี้ก็น่าตกใจคุณผู้ชมดูวงจรปิดหน่อยคือมีคุณป้าท่านหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมฮะแกเก็บทองใส่กระเป๋าแล้วปรากฏว่าแกก็ห่อทองแกเนี่ยประมาณสี่สิบกว่าบาทวางไว้หน้าห้องหลานไม่รู้นึกว่าขยะหลานก็เลยเอาไปทิ้งใส่ขยะหน้าบ้าน
ค่ะ อืม
ปรากฏคุณป้าแกก็ตกใจดิฮะทองสองล้านกว่า
ค่ะ
อยู่ๆเนี่ยหลานเอาไปทิ้ง คุณป้าแกก็จะทำยังไงล่ะฮะทองแกหายแกก็เลยเปิดวงจรปิดนี่คือหลานนะฮะ
ค่ะ
กำลังเอาทองใส่ถังขยะ ไม่แน่ใจทำข้อมูลรายละเอียดทองมาไหมถ้าทำมาแล้วขึ้นรายละเอียดทองให้ดูหน่อยมีทองคำแท่งห้าบาท
ค่ะ
สร้อยคอทองคำอีกหกเส้น
อืม
สร้อยคอทองคำเป็นสร้อยข้อมืออีกห้าเส้น
ค่ะ
มีรายละเอียดทองไหมฮะถ้ามีเดี๋ยวเอาขึ้นจอด้วยข้อมูลเนี่ยนะและนี่คือตอนหลานหย่อนทองทั้งหมดสี่สิบบาทสองล้าน
ค่ะ
ลงถังขยะ แล้วคำถามคือเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมครับปรากฏว่าตำรวจต้องไปไล่กล้อง
ค่ะ
ขอดูภาพสำคัญวงจรปิดตอนคนเก็บขยะ คนเก็บขยะมาแล้วฮะเป็นคนเก็บของเก่า
อืม ค่ะ
วงจรปิดจับภาพได้ขณะที่กำลังเข้ามาเก็บขยะ
ค่ะ
คนเก็บขยะเขาก็ไม่รู้นะฮะว่านี่คือทองคำ
อืม
เขาก็เอาใส่รถเขาเรียกว่าเป็นรถพ่วงข้าง
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเสร็จสับปุ๊บก็เอากลับไปที่บ้าน คุณผู้ชมครับคือจะเรียกว่ายังดวงดีล่าสุดตัดภาพไปที่เจ้าของทองหน่อยคุณวันดีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คุณวันดีวันนี้เปิดใจบอกลมแทบจับหลังจากรู้ว่าหลานเอาทองสี่สิบบาทเนี่ยนะฮะไปทิ้งถังขยะ
ค่ะ
คุณวันดีรีบประสานตำรวจปลวกแดงอันนี้ต้องชมตำรวจจริงๆตำรวจไปตามคนเก็บของเก่ามันมีภาพที่บ้านคนเก็บของเก่าด้วย
อืม ค่ะ
คนเก็บของเก่าคลี่ถุงดูเจอทอง
อืม
คุณผู้ชมฮะคนเก็บของเก่าคิดว่าเป็นทองปลอม
ใช่ค่ะ
โอ้ไม่มีใครหรอกมันมาทิ้งทองจริงก็ใส่ถุงตั้งมันไว้อย่างนั้นแหละ
ค่ะ อืม
คนเก็บของเก่าก็เลยไม่ได้เอาไปขาย
ค่ะ
แต่ต้องให้ความเป็นธรรมเขาคนเก็บของเก่าเขาบอกต่อให้เขารู้ว่าเป็นทองจริงเขาก็ไม่เอานะฮะ
อืม ค่ะ
เพราะรู้ว่าถ้าเอาไปยังไงก็ติดคุก
ค่ะ
ลองฟังเสียงคุณป้าก่อนฮะลมแทบจับเลยหลานเอาไปทิ้งฮะ
ก็ดีใจแต่ว่าก็ ใจยังไม่ค่อยดีอยู่เลยเนี่ยมันมันใจมันหายไปแล้ว
ครับผม นี่ไหมครับ
ค่ะขอบคุณสืบปลวกแดงมากเลยค่ะ เก่งมากเยี่ยมเลย
ครับผม
ก็ดี
ฮะล่าสุดเราไปเจอคนเก็บของเก่าเลยคุณอุมาพรคุณผู้ชมฮะเพราะตำรวจตามไปหาถึงที่บ้าน
ค่ะ อืม
เราก็คุยกับคุณอุมาพรนี่นี่คุณอุมาพรเพชร
ค่ะ
เพชรว้างงกอายุสี่สิบเจ็ดปีถามบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเอาจริงรู้ไหมว่าเป็นทองเขาก็บอกเก็บขยะมักจะเจอทองเป็นประจำ
อืม
อ๋อแต่ส่วนใหญ่มันเป็นยังไงเอ
ค่ะ มันเป็นทองปลอมไงและไอ้สังเกตอยู่ว่าเอ๊ะไอ้แต่ก็สังเกตอยู่เหมือนกันว่าไอ้ถุงที่ถือเนี่ยมันดูหนักๆอะไรแบบนี้แต่ก็ยังไม่ได้สนใจอะไรก็เอามาเก็บเอาไว้ที่บ้านแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวทีมงานลองเปิดภาพรู้สึกของกลางที่โรงพักมีไหมที่เขาเอาภาพไปให้ดูเนี่ยนะเป็นทองคำที่เจอ
ค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นอันนี้คือเขาเคลี่ยออกมาจากถุงขยะแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่ที่คุณผู้ชมเห็นของกลางทั้งหมด
ค่ะ
เขาเจอแต่ส่วนใหญ่เป็นทองปลอมเขาก็เลยคิดว่าสี่สิบบาทนี้เป็นของปลอม
ค่ะ
หลังจากนั้นวางไว้บนพื้นบ้าน
อืม
คือวางเหมือนวางทิ้งเลยฮะ
ค่ะ
จนกระทั่งตำรวจมาใช่ไหมครับเอ
ใช่ค่ะพอตำรวจมาบ้านเนี่ยค่ะตำรวจก็บอกว่าที่บ้านนี่มีทองไหมนี่ยังบอกกับตำรวจเลยนะมี <laughs> แล้วก็พาไปดูไอ้กล่องทองที่ตัวเองเก็บมานะตำรวจก็บอกว่าเนี่ยมันทองจริงนะป้านะมูลค่าตั้งเกือบสองล้านสองล้านบาทคือตอนนั้นเนี่ยก็ตกใจไม่คิดว่าไอ้ทองที่เราเอาห่อใส่ถุงพลาสติกกองไว้ข้างบ้านเนี่ยมันจะเป็นของจริงไงอืม
นี่ ของจริง แล้วที่สำคัญก็คือป้าเจ้าของให้สินน้ำใจมาหมื่นหนึ่งเพราะถ้าเอาจริงพี่เขาเนี่ยเอาไปโยนทิ้งนะฮะเพราะคิดเป็นทองปลอมป้าจะหายวับทันทีสองล้าน
โอ้ ค่ะ ค่ะ อืม
ป้าก็ค้นดู ว่าทำไมมันหนักป้าก็เลย เจอกล่องทองป้าก็เห็นบ่อยป้าก็คิดว่าอ๋อเขาคงขาย ปีใหม่ไม่ได้เขาก็เลยเอามาทิ้งคิดอย่างนี้ <laughs> มันห่อเขาก็ห่อดีอยู่ถุงถุงสีแดงถุงของเขาอะแล้วก็มัดปากแล้วก็ถุงขยะกับข้าวอะไรอยู่ข้างบนมันมีหลายอย่างแล้วก็รวมเป็นถุงเดียว เนี่ยค่ะป้าก็ลื้อดูทีละถุงละถุงเล็กๆเงี้ย เจ้าของเขาตามไปที่สน.ค่ะเขาบอกว่า เขาไปเขาทำอะไรไม่รู้เขาก็เอาวางไว้กับตะกร้าเขา
เพราะฉะนั้นคุณป้าใจดีด้วยเพราะว่าคุณป้าไม่ได้คิดจะเอาของใครด้วยเพราะอย่างที่บอกปกติถ้ารู้ว่าเป็นทองจริงใครจะกล้าเอาไปถูกไหมฮะสี่สิบบาทยังไงก็ไม่รอด
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ